สบายดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุผู้สุคน พ้อกับน้องสาวหล่าคือเก่าพี่น้อง มาเบิ่งน้ำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยนี่ น้ำข้าวปุ้นน้ำยาไก่ กะทิไก่ลูกชิ้นเน้นๆพี่น้องเห็นบ่ ป๊าดโต โอ้
เป็นจานเบิดได้
มีตีนไก่พร้อม
ถ้วยถ้วยใหญ่
พี่อู้หอมขนาดพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ กินนำกันพี่น้องเอ้ย
มันไม่กี่ถั่วได้จานบ่มี
แซ่บๆแน่นอน
เด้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 
กำลังเตรียม
โอ้ยลองชิมกับบ่แล้ว
คันคันเฮาบ่ย่างนะมันบ่มันบ่ได้ได้โทรศัพท์น่ะงามอยู่
อ้าวถั่วไปใช่
บ่มีถ้วยก็
แต่สิเด้อสิย่างยังบ่แล้ว
จาน
มาตามมา
คันคันนั่งอยู่บ่เป็นหยังได
จานมีแต่จานใหญ่เลย
ฮะ
จานใหญ่
เจอกับพูดเด้
เดี๋ยวนั่น
ซักใส่หม้อน้อยอีกเด้ออันนั้นหม้อ
มามา
โดย
เอ้ยอย่า
สวัสดีครับ
เบิร์ดนี่นี่ สองคนจูกระเบิดเนาะขนม
ห่อหนึ่งนะ
อืม
อืม
เขากินกินไปกินมาเนี่ยมันเหี่ย
ไดโนเสาร์มันอ่อนมันนิ่ม
มาเขาจะกินข้าวมาเด้อ
สอง
ด่านเป้านี่
<laughs>
ตาแล้วตายังบ่มีตาบ่มีกี่โลกาลงมานะ เอาโดนด่าใครโดนด่าจู่
จานมันพ่อจะเลย
ขายของ
มาเด้อแม่ มานั่งมด เอามาแม่กูกำลังสิยา
ห้องเอื้อยหรือห้องยัง
เอามาแต่แม่
ทำไมใหญ่
เอายังมา
มันทำมันห้องเอื้อยหรือห้องอะไร ห้องมึงนะ
เอ้ยมา
บ่ได้หมอดาวนะห้องกันปาตุ้ยน่ะป้าแม่นบอก มันในลูกปาตุ้ยก็เป็นอ้ายพอพลอยพลอยนายใหญ่เนี่ยเป็นอ้ายของหมอดาว
ที่จริงก็เอิ้นพวกนี้เบิด
เห็นได้เอื้อยห้องได้บัดนี้น่ะ
เอิ้นอ่าวเบิดไหม
ห้องเอื้อย
บ่หมอเนื้อเดี๋ยวเอิ้นนี่เอ้ยน่ะแล้ว
เอามากินไหม
เออกะสิเอิ้น
อ่าเอิ้นเอ้ย
ไปห้องนายใหญ่จะห้องยังไงแล้วบัด ห้องไอ้ดาวห้อง
แกะเด้อ
ไอ้ดาวห้องไอ้ตุ้ยไอ้ดาว
เออนี่
ให้ว่าตรงๆตามจริงนะเออน้องนี่นะนะเอิ้นอ่าวเบิดเอิ้นพวกหนู
อืม
พ่อนี่เป็นน้องอ่านน้องพ่อเด้
เอาเฮ้ย
เป็นน้องพ่อเด้
แม่ลูกไปขายเอาแน่
เอามานะเขาสิอย่างนะนะ
อิหยัง น้องก็กินบ่
เอามาเทกินไปห่อหนึ่งแล้วสองคน
เออโอ้โหเอาใกล้น้องนี่ตี้น้องบืนใส่น่ะ
มีได้เฮ้ย นี่นะ เดือน
อิหยังกัดนะน้องนะเหรอ บ่ล่ะอิหยังกัดในข้างน่ะ
สิบเดือนสิบเดือนแล้ว
สิบเดือนปลายเลยเด้
หนึ่งธันวานี่ก็หนึ่งขวบแล้วเนาะ
เออ
เนาะ
วันที่วันที่หนึ่งนี่ก็สิบเอ็ดเดือน ของไล่ง่ายก็ดอก
สองมือที่สองมันกับสิบเอ็ดเดือน
ยังอีกช่องมือก็สิบเอ็ดเดือนเต็ม
มากินได้บ่ เว้ยมึงอะไรทำมันกินได้บ่ เขียวมันเต็มปาก เฮ้ยเป็นอะไร เออเขาเราบริสุทธิ์ใจขับปุ่นเนาะหนังเซยอยู่ เออ มันลงคอ มันแหด
น้ำเจ็ดกี่โมงนะมาหน่อยนะ อุ้ยมะม่วงมาเสียออกลูก
อุ้ยกินยังนะ
แล้วมันคือถั่วใหญ่
โอ้ยไปปีดเลยไปปีดเลยปีดเลย
เฮ้ย ถ้วยก็ใหญ่หมดเลย
เขาเอ่ยเขาอ้ายไปใช่หมด
จานเบิด
เข้าไปเลยลุงไปเลยไปเลย เอาเลยเอาเลย
ถั่วใหญ่ลุงเทนนะ
กินเป็นเลย
เอา
งานงานที่ใต้ลายอยู่
โอ้ยบื้อคนกระโดด
ใครหมากใครหมากทำได้ยิบเอาเอง
เดี๋ยวของมลาในถ้วยนะลูก
มือมันดัง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ถั่วใหญ่ของงู
ให้ลุงจับเอาเองเฮ้ย
อ้าวยิบไปพอเส้นแน่พอ
จับเอาเองโลดไปอยากได้จำได้ก็ได้
เอาเอาเอง
ตักโลลุงตักเองโลน้ำนะลุง
กินกินกับปุ่น
เอาหมอมาเนี่ยเฮ้ยเอายำหมอมาพี่ เออเอาตักลุงตัก นี่เลย
อย่าได้ อย่าได้นี่
แขกตัวจะเล่นไปแขกนู้น แปด
ไอ้เข็มขาวแล้วไหม ขาวขาวผู้ทั้งขาวลุงนะ
ถ้ากลับไปเล่นไพ่ยาวคือจัง
ผู้ขาวทั้งขาวลุงมินในเข็ม
เล่นไพ่เล่นไพ่งานมาแล้ว สามมือสามคืนไปเล่นงานกัน
ตอนนี้ สิบเอ็ดเดือนเดียวนี้นะ
แล้วสาวไทยขีดมามาลูก
สิบเอ็ดเดือนได้บังคับนี่ ปี ปีสิบเก้าเดือนเออปีเก้าเดือน
ปีเก้าเดือน
เออปีเก้าเดือน เออปีเก้าเดือนแล้วอ้ายนี่น้องนี่กำลังสิฮอดสิบเอ็ดเดือน
โอ้ย
เกิดปีเดียวเดียวกันเนาะแต่ผู้หนึ่งโฮปีผู้หนึ่งท้ายปี
แต่ละคนก็
แล้วแต่พัฒนาการคนละแบบ
อย่างคนละอย่าง
ไปเลยแฉลก
กี่กี่แล้วว่ายังยังบ่ได้เป็นนะ
นี่ บางคนก็แล่นหัน
เอามาคำจะสิกินหรือบ่
ไปกันรถ
ป้าถ้ากระชีนาทีนี่เลย ถ้าก็เป็นจะบ๊ายบาย จะไม่เค็มค่ะไปได้ไหม
ผู้นี้นะเป็นเบิร์ดเลยนี่นะ เกิดน้ำล้างเนี่ย ไอ้นี่เกิดน้ำล้างเนี่ยเป็น
อะไรเฮ้ยตัวไปกินแซ่หน่อยนั่งกินได้ไหม
เฮ้ยไปนั่งเคยการ
ใช่กับผู้หญิงมันพัฒนาต่างกันเนาะ ใช่ใช่ใช่
เนี่ย ปั้นบางกล้องละป้าได้ลูก
นี่นั่งลงนี่นั่งนี่นั่งนี่
เด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวปุ้นนำกันพี่น้อง
น้องเบิ่งเลยนะ กินเลยไหมลูกขนมน่ะ
มึงมากินดิ
คนเบิดแล้วบ่ต้อง
กินลายเด้อพี่น้อง
มีทรายกับของปลาลูกไง
หลาย
จะบอกกินแล้วมันเหนื่อยเลยเป็นโลงเลย
คนหัว ย่างไปลูกย่างไป
บ่าวดาวได้ค่ะ
ย่างไปลูก
ไหนบ่าวมามา
จัดได้บ่าวดาวเจ้าอย่ามาเสียเลยได้เฮ้ยเบิดก่อนได้
กินก่อนเบิดก่อน
ต่อไปนั่งต่อขับไปนั่งข้างในลูก
ยับออก
เออไปนั่งพูดนั่งนั่งที่นั่งได้เฮือนที่นั่ง
น้องแคทนี่เข่าเข่าก็ให้มันกินข่าวไป
กำลัง นี่ห้องปลา
นี่
มามามา
จับสองสามบอพอพอพอ
เอาตัวนี้ให้นมกินให้นมกิน
มาหน่อยเดียวก่อน เดี๋ยวมาเด้อพูดเด้อ ไปไป ไปแล้ว
เด็กน้อยน่ะอยู่เทิงบ่ได้ดูน้องแก้มน้องแม่เขาบอกฟังได้แล้ว เอากระปุ้นเอาตั้งเอา
เอามาใส่ถั่ว
อีเอื้อยเห็ดดีๆเนี่ยผักเสริมน่ะสิบพันบ่ได้ขนาด
กินเป็นว่าตัวเองกินจาน
เอ้ยแสดกแสดกเดี๋ยวมึงสิแค่มึงสิหลายพันพี่น้องกระปุ้นนี่เพิ่นได้จ่ายเงินนะนี่ สามโล กับผักสิบพันเลย
กินแล้วประหารกันได้บ่วะ
แม่ตาซื้อให้ก่อน ผักโลไปนั่งอยู่
ที่แรกพอไหลถูกไอ้ว่าวันนี้ถวยแล้วได้มาถวยแล้วเจ้าหาพันเขา
เอาพูดไปยังอีก
แสดงว่าถั่วละสามบาทของผมอยู่นะ
ตาดู ยายแดก ยายตัวละเก้าพันไหน
ไปเขาจะไม่จ่าย
นั่งกระจิกกระจาย
ขายก็ไม่หมดใจ
ป้าอีกเลยอีกเที่ยว
นั่งที่นี่
ดูใจเด็ก
เข้าไปนี่ลงบ่เห็นจ้ะ
พี่มานั่งตักโคพี่นั่งพี่นั่งตัก
มามา
กันแล้วมันจะได้หนักลายคือหมู
เอาบ่วงลงไป
เอาน้ำลายกินเบิดได้บ่แม่นว่าสิกินแต่ตอนละท้องน้ำเด้อ
อันน่ะมันเริ่มเป็นแตก
กินอาหารกัน
เดี๋ยวของเลย
เดี๋ยวนับไปหลายมันสิเปื้อนนะ
ขาขาดเด้อมันเศร้าอีก
โพดโพมันนี่จะบ่ได้หยุดได้หย่อนเตานะจนสิรู้
เต็งแล้วเอ้ยเห็ดแต่บ่ายโมงจนสี่สี่โมงมันจะ
โพดโพ
ลายเด้อ
เอ็งเอาผักแล้ว
เองเห็ดซื้อเลย
ไปตาม แม่มาให้รับให้ด้วยให้กินแห้ง
สาธุมันกินเป็นในอีนี่เฮ้ย
ต่อเลยครับเนาะ
ไม่ต่างเลย
อีเอ้ยก็อ้ายจังหันตูดหันข้างกันนะสู้เว้ย
เช้าวันนั้นบ่กินบ่
กระเพาะขึ้นด้วย เขานอนยงงาบอยู่เลย
กับบ่ขึ้นมาวนอน
เออมันแหน่นแล้วมันอยากนอน
ป้าตัวถ่วยเอื้อยมันก็เบิดกูว่าโลหนึ่งใช้แดกสาวห้าพันกูบ่ได้คุ้มเด้อเด้อ
ไปลูก
สวยมากเลยนะเลย
นี่ปลาลุงทางหลังปลาลุงทางหลังโอ้เกิดไฟไหม้แล้วปะนี่
แสดงแสดง
เกือบอ้ายเกือบเอื้อย
มันซื้อฐานสามร้อยมื้อเช้านี่
กระเทยโง่นะมันกินข้าวตา
โอ้ยเพื่อนกู
เพื่อนมันเป็นอะไร
กินไปกินมาแบบกัน
มึงเบิ่งเวลากินนะมึงเบิ่งเพื่อนมึงนะ
ไปมื่นตาชนะ
ได้ผ้าสดได้เข็มเอาลูกเปลี่ยนเมีย
กระเทยโง่
ไม่ผูกบักที่กระปุ้นปุ้นเขาน้ำหมักกระปุ้นกูคนในครอบครัวเขานะแม่ย่าก็มัก
มีอย่างไรจับจับจับทำไมยาน่ะกินมาได้แต่ประมาณสองจับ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 
อ้ำไปพอได้พอได้
ภาษายังไงอืมมันรู้นะมันว่า
เพชรได้ลูก
พอพอ
กินใจเด้อโอ้ยกินในน้ำกี่โมงบ่บ่บ่
แปะไม้บ่แปะไม้
เดี๋ยวไม่มาให้แม่นะตัวนี้แม่กินเนี่ย
ไปประเทศเขา
ชี้มาเททิ้งก่อนมาเททิ้งก่อน
แสบยี่สู
อร่อยไหมอีกข้าวกินข้าวสดเลย
ตั้งแต่
ตรงตรง
พี่น้องก็เป็นเสือที่สองเห็นไหม
เยี่ยม
เราไปเห็นเป็นเนาะโอ้ยอย่าไปหามันที่หาแม่มันออกปอกเนาะ
บ่บ่บ่เหล็กได้เกิดแล้วโอ้ย
เพื่อนลูก
เกิดเพื่อนคุณเขาตายจ่อยพูด
เอาเข้ามา
หัวไปสิเอาแม่สิเอา
มันแหวมาให้
ก็กินก็กิน
เอา
มือตาโลโลเด้อแบบนี้เด้อ
ไปไหว้ไปไปไหว้
แม่สิอิ่ม
มามามา
ปกติลูกชอบกินเลยไข่แมงลักมันจะบอกยอมเด็ดมาก
โหระพากับปลางามๆแบบประเทศนะ
ป้าถวยไปก่อนนะถวยอ้าเอื้อยใช่ป่ะ
แซ่บดีนะมึง
กินแล้วไหมลูก
บ่แม่น
นี่ห้องน้ำ
แม่น
บ่มีบอลตี
กลมกลมยังวะ
พอดีเลยโอ้แสบไปก่อนแต่ข่าวก็เลยนะ
เด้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 
กินข้าวเปิดเด้เด้โทรมาได้
จังเด้
แม่กันเจ้ากระโพด
ใช่ลูก
ตามแม่แม่
ใช้ห้องประกาศเนี่ยเอามากินกับแม่มา
ให้แป้วอยู่หาให้แป้วเพื่อนอีก
สดอะไรเนี่ยอีแบบอีอ้ายจะสิมีเหือมีแห้งสู้นั่นข้องสู้กับสีแล้วแล้วแล้วข้องสู้กับฮุบไปอยู่หันแหละ
อะไรนะคะ
ตรงคอกนั่นแหละสู้สองตัวน่ะ
เอาน้ำใจให้เนี่ย
จิ้มก่อน
สัตว์กันเลย
ใช่ไหม
เชฟบ่เชฟ
และน้ำถั่ว
น้ำน้ำบานนี้น้ำ
น้ำแจ้งไว้อยู่กับน้ำ
ดาวผัดมา
โอ้
มาเด้อ
น้ำนี่แหละ
สวัสดีลากเอาอีกแล้ว
ไปใส่
โอ้นั่งลายฮาวหรือเด้ออีเด้อ
ชาวบ้านนี่หาที่เขาสิบเถื่อ
ดูน้องสิลงดินเลย
อืดอีกต่างหาก
เห็นบ่
เอเอ็กจัดไปสองแผง
เงินซื้อมาเลยสามแผงปลา
เป็ดนะเป็ดเห็นบ่
มันแซ่บนะดูได้พิเศษครับพี่น้องดูได้พิเศษ
อ่ะเป็ดมา
ลาเลยพี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
ตอนที่เห็น